สวัสดีค่ะชาวราศีเมษที่น่ารักทุกคน วันนี้ดิฉันมีเรื่องราวดีๆมาบอกต่อค่ะเชื่อไหมคะว่าช่วงครึ่งปีหลังของปี 2568 นี้ชาวราศีกรกฎกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เทวดาเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังส่งสัญญาณแห่งโชคลาภลงมาให้โดยเฉพาะคนที่จิตสะอาดคิดดีทำดีพลังบุญจะส่งเสริมให้มีข่าวดีทั้งเรื่องเงินทองโอกาสใหญ่ที่รอคอยจะเริ่มขยับเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ ใครที่กำลังลุ้นเรื่องการงานรายได้หรือแม้แต่การเสี่ยงโชคจงตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ไว้นะคะเพราะนั่นเท่ากับเป็นการเชื่อมต่อคลื่นพลังบวกให้กับตัวเองค่ะและหากใครคนไหนที่พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ พร้อมกับเขียนสิ่งที่ตัวเองต้องการเช่นขอให้ได้บ้านใหม่ขอให้ถูกหวยขอให้ได้เลื่อนตำแหน่งอะไรก็ได้ที่คุณฝันไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็นจะดลบันดาลให้คำขอนั้นเป็นจริงในแบบที่คุณเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนเงินล้านกำลังกองอยู่ตรงหน้าโชคชะตากำลังยิ้มให้คุณค่ะ และถ้าใครอยากร่วมส่งพลังบุญกลับมาให้ดิฉันก็สามารถกด Super Thanks ได้เลยนะคะ จงเชื่อว่า พลังแห่งบุญจะนำพาโชคลาภให้คุณอย่างเต็มเปี่ยม ครึ่งปีหลังนี้ชาวกรกฎเตรียมเปิดกระเป๋ารับทรัพย์ได้เลยค่ะ 1. ด้านการเงิน สำหรับชาวราศีเมษเรื่องเงินเงินทองทองในปีนี้ต้องบอกเลยว่ามันคือรถไฟเหาะดีๆนี่เองตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรอย่างมีพลังแต่ก็มีดาวบาปเคราะห์อย่างราหูและเสาร์ที่ยังคงเล็งทำมุมส่งอิทธิพลอยู่มันหมายความว่าอะไร หมายความว่ารายรับของคุณจะมีเข้ามาแบบไม่คาดฝันมาจากช่องทางแปลกๆใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนอาจเป็นงานเสริมโปรเจกต์พิเศษหรือแม้แต่การได้เงินจากสิ่งเก่าๆที่เคยลงทุนลืมไปแล้วหมอช้างท่านมักจะชี้ว่านี่คือจังหวะที่ดาวการเงินส่องสว่างแต่เป็นแสงสว่างที่มาพร้อม กับเงานั่นคือรายจ่ายที่พร้อมจะทะลักออกไปทุกทิศทุกทางเช่นกันโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับยานพาหนะการซ่อมแซมบ้านหรือการช่วยเหลือบริวารคนรอบข้าง ในมุมของหมอลักษณ์ท่านจะฟันธง เลยว่านี่เป็นผลแห่งกรรมเก่าที่จัดสรรมาบางช่วงบุญเก่าหนุนนำเงินทองไหลมาเทมาดั่งสายน้ำแต่เมื่อใดที่เจ้ากรรมนายเวรมาทวงถามเงินก็จะรั่วไหลออกไปอย่างง่ายดายชนิดที่ว่าตั้งตัวไม่ทันท่านจึงมักแนะนำให้แก้เคล็ดด้วยการทำบุญเกี่ยวกับน้ำการบริจาคเงินให้โรงพยาบาลหรือการสร้างสาธารณประโยชน์เพื่อเป็นการต่อยอดบุญทางการเงินส่วนม.ปลายพายกระซิบแอบบอกมาว่าให้ระวังกิเลสของตัวเองให้ดีโดยเฉพาะช่วงกลางปีที่จะมีของล่อตาล่อใจเข้ามาเยอะมากทั้งแกดเจ็ตใหม่ๆทริปท่องเที่ยวหรือของแบรนด์เนมเห็นอะไรก็อยากได้ไปหมด สติคือสิ่งสำคัญที่สุดในการเบรกไม่ให้กระเป๋าฉีกสรุปคือปีนี้ชาวเมษต้องเป็นนักบริหารการเงินที่เก่งกาจวางแผนรับจ่ายให้ดีมีเงินเข้ามาต้องรีบเก็บรีบแบ่งไปลงทุนอย่าปล่อยเงินสดไว้ในมือเยอะเกินไปเพราะมันจะร้อนและหาทางออกไปเองโดยอัตโนมัติจงจำไว้ว่ามีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทคือคาถาการเงินที่ดีที่สุดสำหรับคุณในปีนี้ 2. ด้านการงาน เรื่องการงานของชาวราศีเมษปีนี้ถือเป็นปีแห่งการพิสูจน์ฝีมืออย่างแท้จริงดาวอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งความกล้าหาญขยันขันแข็งโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลให้คุณมีพลังล้นเหลือมีไฟในการทำงานสูงมากอยากริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆอยากแสดงศักยภาพให้คนเห็นซึ่งสอดคล้องกับที่หมอช้างมักจะบอกว่าเป็นปีที่ดาวการงานโดดเด่นมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นใครที่คิดจะย้ายงานเปลี่ยนตำแหน่งหรือเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองถือว่าเป็นจังหวะฟ้าเปิดแต่เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะอิทธิพลของดาวเสาร์ยังคงส่งผลให้ คุณต้องเจอกับภาระงานที่หนักอึ้งความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวและอาจต้องเจอกับบททดสอบจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้าที่คอยจับตาดูผลงานของคุณอย่างใกล้ชิด หมอลักษณ์ท่านจะฟันธง ว่านี่คือดวงชะตาที่ต้องเหนื่อยก่อนแล้วจะสบายทีหลังอุปสรรคที่เจอคือบทพิสูจน์จากฟ้าดินหากคุณผ่านไปได้ตำแหน่งใหญ่โตทำงานใหม่รออยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมท่านมักจะเตือนให้ระวังเรื่องศัตรูในที่ทำงานที่มาในคราบของมิตรอาจมีการแทงข้างหลังเลื่อยขาเก้าอี้หรือการสื่อสารที่ผิดพลาดจนกลายเป็นเรื่องใหญ่โตวิธีแก้เคล็ดคือการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญกับผู้พิการหรือสัตว์จรจัดเพื่อลดทอนวิบากกรรมด้านบริวารและศัตรูส่วนม.ปลายพายกระซิบก็เสริมมาว่าให้เน้นการทำงานแบบฉายเดี่ยวมากกว่าทีมเวิร์กในช่วงแรก เพราะไอเดียของคุณอาจจะล้ำหน้าเกินไปจนคนอื่นตามไม่ทันหรืออาจเกิดความขัดแย้งได้ง่ายพยายามโชว์ผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ก่อนแล้วค่อยดึงคนอื่นเข้ามาช่วยจะราบรื่นกว่าสรุปง่ายๆคือปีนี้คุณต้องสวมบทเป็นนักรบในสมรภูมิการทำงานลุยให้เต็มที่อดทนให้มากแล้วความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จะตกเป็นของคุณอย่างแน่นอน 3. ด้านโชคลาภ สำหรับเรื่องโชคลาภของชาวราศีเมษนั้นต้องแยกให้ออกจากเรื่องการเงินปกติเพราะโชคลาภในทางโหราศาสตร์หมายถึงสิ่งที่ได้มาแบบฟลุกๆไม่คาดฝันซึ่งในปีนี้ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและผู้ใหญ่อุปถัมภ์โคจรทำมุมที่น่าสนใจกับราศีของคุณประกอบกับอิทธิพลของราหูที่ยังคงให้คุณในเรื่องโชคที่ไม่คาดคิดในมุมของหมอช้างท่านจะมองว่าโชคลาภมักมาจากแดนไกลหรือจากคนต่างชาติต่างภาษาอาจเป็นการได้รับโอกาสดีๆจากบริษัทต่างชาติการได้ของฝากราคาแพงหรือมีคนเสนองานพิเศษที่ให้ผลตอบแทนสูงปรี๊ดนอกจากนี้โชคลาภยังอาจม หาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือท่านอาจจะเมตตาให้ของมีค่าหรือให้ connection ที่ดีในการต่อยอดทำมาหากิน ในขณะที่หมอลักษณ์ท่านจะฟันธง ว่าโชคลาภของชาวเมษปีนี้ผูกติดอยู่กับบุญเก่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาท่านมักจะชี้ชัดว่าหากอยากมีโชคให้ไปขอพรจากเทพที่เป็นนักรบเช่นพระนเรศวราชพระเจ้าตากสินมหาราชาติหรือท้าวเวสสุวรรณเพราะท่านจะประทานพรด้านชัยชนะและโชคลาภก้อนใหญ่ให้นอกจากนี้โชคลาภยังอาจมาในรูปแบบของมรดกหรือทรัพย์สินจากบรรพบุรุษที่ถูกค้นพบหรือถูกส่งมอบให้แบบไม่ทันตั้งตัวท่านย้ำว่าเมื่อได้โชคมาแล้วต้องรีบนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทันทีเพื่อเป็นการต่อโชคไม่เช่นนั้นโชคจะกลายเป็นทุกขลาภได้ส่วนม.ปลายพายกระซิบแอบบอก เคล็ดลับว่าโชคของคุณซ่อนอยู่ในสิ่งเก่าๆลองรื้อของในบ้านโต๊ะทำงานเก่าๆหรือไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ที่ต่างจังหวัดคุณอาจจะได้เจอของดีหรือได้รับโชคจากที่เหล่านั้นแบบไม่น่าเชื่อสรุปคือโชคลาภมีเข้ามาให้เห็นแต่ต้องรู้จักไขว่คว้าและเชื่อมต่อกับบุญของตัวเองให้ถูกช่องทางไม่ใช่การนั่งรอเฉยๆจงเปิดหูเปิดตาให้กว้างแล้วคุณจะเห็นช่องทางแห่งโชคที่คนอื่นมองไม่เห็น 4. ด้านความรัก เรื่องหัวใจของชาวราศีเมษในปีนี้เรียกได้ว่ามีครบทุกรสชาติทั้งหวานชื่นขมขื่นปะปนกันไปตามจังหวะของดวงดาวดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักและความสุขจะโคจรเข้าออกในมุมที่ทั้งส่งเสริมและท้าทายสำหรับคนโสดตามหลักโหราศาสตร์ไทยถือว่าเสน่ห์ของคุณแรงมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะช่วงกลางปีเป็นต้นไปจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแยะไปหมดทั้งคนอายุน้อยกว่าคนที่มาจากแดนไกลหรือแม้แต่คนที่เคยรู้จักกันมานานแล้วกลับมาเจอกันใหม่หมอช้างท่านมองว่านี่เป็นจังหวะของการเริ่มต้นครั้งใหม่ แต่ต้องดูให้ดีเพราะคนที่เข้ามาอาจจะ มีเจ้าของอยู่แล้วหรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างต้องใช้เวลาศึกษานานๆอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ สำหรับคนมีคู่หมอลักษณ์ท่านจะฟันธง ว่านี่คือปีแห่งการพิสูจน์รักแท้อิทธิพลของดาวเสาร์และราหูอาจทำให้เกิดความหวาดระแวงความไม่เข้าใจกันหรือมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาแทรกแซงได้ง่ายมากปัญหาเก่าๆที่เคยสะสมไว้จะถูกขุดขึ้นมาเป็นประเด็นให้ทะเลาะกันได้ตลอดเวลาท่านแนะนำให้แก้เคล็ดด้วยการชวนกันไปทำบุญเป็นคู่เช่นถวายของคู่หรือบริจาคโลหิตร่วมกันเพื่อเสริมดวงความรักให้มั่นคงและปัดเป่าอุปสรรคออกไปส่วนม.ปลายพายกระซิบฝากเตือนมาว่าคำพูดคือดาบสองคมสำหรับคุณในปีนี้ด้วยความเป็นคนตรงๆคิดอะไรก็พูดแบบนั้นอาจจะไปทำร้ายจิตใจคนรักโดยไม่ ตั้งใจต้องฝึกคิดก่อนพูดให้มากขึ้นและพยายามหาเวลาเติมความหวานให้กันบ้างอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์จืดชืดเพราะมัวแต่ยุ่งเรื่องงานสรุปแล้วไม่ว่าโสดหรือมีคู่สติและความหนักแน่นคือกุญแจสำคัญที่จะนำพาความรักของคุณให้ผ่านพ้นทุกบททดสอบไปได้ด้วยดี 5. ด้านการทำธุรกิจ สำหรับชาวราศีเมษที่คิดจะทำธุรกิจหรือเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วปีนี้คือปีแห่งการขยายตัวและปรับเปลี่ยนอย่างแท้จริงพลังของดาวอังคารที่เข้มแข็งผลักดันให้คุณมีความกล้าได้กล้าเสียอยากลงทุนอยากขยายสาขาหรือแตกลายสินค้าใหม่ๆซึ่งเป็นทิศทางที่ดีตามที่หมอช้างมักจะวิเคราะห์ว่าดวงผู้ประกอบการกำลังรุ่งโรจน์โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรมการนำเข้าส่งออกหรือธุรกิจออนไลน์จะประสบความสำเร็จได้ง่ายเป็นพิเศษเพราะสอดคล้องกับอิทธิพลของดาวราหูที่ส่งเสริมเรื่องเหล่านี้อย่างไรก็ตามดาวเอ สาที่ยังคงจับจ้องอยู่ก็เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงคุณต้องวางแผนอย่างรัดกุมรอบคอบที่สุดอย่าทำอะไรตามใจหรือตามกระแสโดยที่ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลอย่างลึกซึ้งเพียงพอ ในทัศนะของหมอลักษณ์ท่านจะฟันธง ว่าความสำเร็จทางธุรกิจของคุณในปีนี้มาจาก connection และบารมีเก่าการรู้จักคนเยอะการมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนจะเป็นแต้มต่อที่สำคัญอย่างยิ่งท่านมักจะแนะนำให้ไปไหว้ขอพรจากเทพเจ้าแห่งความสำเร็จอย่างพระพิฆเนศหรือเทพเจ้าจีนที่เกี่ยวกับการค้าขายเพื่อเปิดทางให้ธุรกิจราบรื่นและมีกำไรงอกงามแต่ท่านก็เตือนให้ระวังเรื่องหุ้นส่วนหรือบริวารอาจสร้างปัญหานำความเดือดร้อนมาให้หรือมีการทุจริตเกิดขึ้นได้ต้องตรวจสอบบัญชีและเอกสารสัญญาต่างๆด้วยตัวเองอย่างละเอียดอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปส่วนม.ปลายพายกระซิ บกเสริมว่าจงใช้สัญชาตญาณของคุณให้เป็นประโยชน์ชาวเมษมักจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำถ้าดีไหนรู้สึกไม่ชอบมาพากลหรือคุยกับใครแล้วรู้สึกไม่น่าไว้วางใจให้เชื่อความรู้สึกแรกของตัวเองไว้ก่อนจะปลอดภัยที่สุดสรุปคือปีนี้เป็นปีที่เหมาะแก่การลุยแต่ต้องลุยอย่างมีกลยุทธ์มีแผนสำรองและเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองแล้วธุรกิจของคุณจะเติบโตแบบก้าวกระโดด 6. ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน มาถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยสำหรับชาวราศีเมษกับโอกาสถูกหวยรวยเงินล้านต้องบอกตามตรงว่าดวงชะตาของคุณในปีนี้มีเส้นกราฟที่พุ่งขึ้นในเรื่องนี้อย่างน่าสนใจมากอิทธิพลของดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าแห่งโชคลาภแบบพลิกผันและการเสี่ยงโชครูปแบบต่างๆโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณกับชาวเมษอย่างชัดเจน นี่คือสิ่งที่หมอช้างมักจะเรียกว่าดาวเสี่ยงโชคเปิดทางมันหมายถึงโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่แบบไม่คาดฝันจากการเสี่ยงโชคมีสูงกว่าปกติแต่โชคแบบราหูนั้นมักจะมาแบบฉับฉวยและไม่แน่นอนต้องอาศัยจังหวะและดวงที่สมพงษ์กันจริงๆถึงจะเกิดขึ้นได้ หมอลักษณ์ท่านจะมองลึกลงไปถึงเรื่องบุญกรรมและฟันธง ว่าโอกาสรวยเงินล้านมาจากผลบุญเก่าที่เคยทำมาในอดีตชาติหรือการอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและสัมภเวสีอย่างสม่ำเสมอ ท่านเชื่อว่าเมื่อบุญถึงพร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวิญญาณบรรพบุรุษจะมาดลใจให้เห็นเลขเด็ดไม่ว่าจะมาในความฝันมาจากเหตุการณ์แปลกๆหรือการเห็นตัวเลขซ้ำๆบ่อยๆท่านมักจะแนะนำว่าเลขนำโชคของชาวเมษมักจะเกี่ยวข้องกับยานพาหนะเลขทะเบียนรถคันเก่าหรือคันที่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุอายุของผู้ใหญ่ที่เคารพหรือเลขที่บ้านเก่านอกจากนี้การไปขอโชคจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเรื่องราวลี้ลับ เช่นศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆหรือต้นไม้ใหญ่ที่มีรุกเทวสถิตอยู่ก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสมากขึ้นไปอีกแต่ท่านก็ย้ำเตือนเสมอว่าเมื่อถูกรางวัลใหญ่แล้วต้องแบ่งเงินไปทำบุญใหญ่ทันทีมิเช่นนั้นจะเป็นทุกข์ขลาบมีเงินแต่ไม่มีความสุขส่วนม.ปลายพายกระซิบแอบบอกว่าให้สังเกตเด็กเล็กๆหรือสัตว์เลี้ยงในบ้านบางทีพวกเขาอาจจะให้โชคแบบไม่รู้ตัวลองดูพฤติกรรมแปลกๆของพวกเขาอาจมีตัวเลขซ่อนอยู่สรุปคือโอกาสรวยทางลัดมีจริงแต่ต้องอาศัยทั้งจังหวะดวงดาวบุญเก่าที่หนุนนำและการสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างเฉียบคมขอให้โชคดี 7. ด้านชีวิต ภาพรวมชีวิตของชาวราศีเมษในปีนี้เปรียบเสมือนการเดินทางขึ้นสู่ยอดเขาที่สูงชันระหว่างทางอาจจะมีทั้งทิวทัศน์ที่สวยงามและเส้นทางที่อันตรายตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวนั้นมอบพลังความกระตือรือร้นและความมุ่งมั่นให้คุณอย่างเต็มเปี่ยมทำให้ปีนี้เป็นปีที่คุณจะไม่อยู่นิ่งเฉยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตเกิดขึ้นอย่างน้อยหนึ่งเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่อยู่อาศัยหรือสถานะความสัมพันธ์นี่คือปีแห่งการสร้างตัวตนใหม่เป็นการสลัดคราบเก่าเพื่อก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าซึ่งสอดคน อ้องกับที่หมอช้างมองว่าเป็นปีแห่งการปฏิวัติชีวิตคุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆพัฒนาทักษะของตัวเองและก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆที่เคยมีมาแต่ในขณะเดียวกันดาวเสาร์ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นครูผู้เข้มงวดคอยมอบบททดสอบหนักๆมาให้เพื่อให้คุณแข็งแกร่งและเติบโตขึ้นคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยท้อแท้และโดดเดี่ยวในบางช่วงเวลา หมอลักษณ์ท่านจะฟันธง ว่าทั้งหมดนี้คือกระบวนการขัดเกลาดวงชะตาฟ้าดินกำลังทดสอบว่าคุณคู่ควรกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่หรือไม่อุปสรรคที่เข้ามาคือแบบฝึกหัดเพื่อให้คุณมีสติปัญญาและวุฒิภาวะที่สูงขึ้นท่านมักจะแนะนำให้หาเวลาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือเดินทางไปในสถานที่สงบเพื่อชาร์จพลังใจและทบทวนเป้าหมายในชีวิตการทำบุญที่เกี่ยวกับการศึกษาการมอบความรู้ให้ผู้อื่นจะช่วยเสริมดวงชะตาโดยรวมให้ดีขึ้น ส่วนม.ปลายพายกระซิบก็อยากจะบอกว่าปีนี้จงใจดีกับตัวเองให้มากๆเมื่อรู้สึกเหนื่อยก็ต้องพักอย่าฝืนสังขารการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจคือสิ่งสำคัญที่สุดอย่าปล่อยให้ความเครียดสะสมจนกลายเป็นโรคภัยไข้เจ็บหาเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองรักและมีความสุขบ้างมันจะเป็นพลังงานชั้นดีที่ช่วยให้คุณผ่านพ้นทุกเรื่องราวไปได้สรุปคือชีวิตในปีนี้คือบทเรียนครั้งใหญ่ที่จะสอนให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองจงเรียนรู้เติบโตและก้าวต่อไปอย่างมั่นคง 8. ด้านเสี่ยงโชคชะตา การเสี่ยงโชคชะตาของชาวราศีเมษในปีนี้มีความหมายที่กว้างกว่าแค่การซื้อหวยแต่หมายรวมถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญที่ส่งผลต่อชีวิตในระยะยาวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในตลาดที่มีความผันผวนสูงอย่างคริปโตเคอเรนซีการลาออกจากงานประจำมาเปิดบริษัทของตัวเองหรือแม้แต่การตัดสินใจย้ายไปอยู่ต่างประเทศอิทธิพลของดาวอังคารที่ส่งเสริมความกล้าบวกกับดาวราหูที่กระตุ้นให้รักความเสี่ยงทำให้ชาวเมษปีนี้มีความใจถึงมากกว่าปกติกล้าที่จะเดิมพันกับอนาคตของตัวเองซึ่งหมอช้างมองว่าเป็นดาบสองคมด้านหนึ่งคือโอกาส ที่จะพลิกชีวิตได้แบบก้าวกระโดดหากคุณตัดสินใจได้ถูกต้องในจังหวะที่เหมาะสมแต่ถ้าตัดสินใจพลาดก็อาจจะล้มเจ็บหนักได้เช่นกันท่านจึงแนะนำว่าก่อนจะเสี่ยงต้องมีการบ้านที่ดีต้องศึกษาข้อมูลให้รอบด้านมีแผนสำรองเสมอและไม่ควรทุ่มหมดหน้าตักเด็ดขาด ทางด้านหมอลักษณ์จะฟันธง อย่างหนักแน่นว่าการเสี่ยงโชคชะตาในปีนี้ขึ้นอยู่กับพลังแห่งสัญชาตญาณและบุญบารมีท่านเชื่อว่าชาวเมษมี sixth sense ที่แรงกล้าหากต้องตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆที่มีข้อมูลไม่เพียงพอให้ลองนั่งสมาธิสงบๆแล้วถามใจตัวเองคำตอบแรกที่ผุดขึ้นมามักจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดท่านยังชี้อีกว่าการเสี่ยงที่เกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือของเก่ามีแนวโน้มที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีเป็นพิเศษเพราะเป็นภพที่ดาวให้คุณแต่ให้ระวังการเสี่ยงที่เกิดจากการยุยงของคนอื่นหรือการลงทุนตามเพื่อนโดยที่ตัวเองไม่เข้าใจอย่างถ่อง แท้เพราะมีเกณฑ์จะเสียหายสูงมาก ส่วนม.ปลายพายกระซิบก็แอบมากระซิบเตือนว่าอย่าโลภความโลภคือศัตรูตัวฉกาจของการเสี่ยงโชคทุกชนิดเมื่อได้กำไรตามเป้าที่ตั้งไว้แล้วต้องรู้จักพอและถอยออกมาอย่าคิดว่าจะได้ไปเรื่อยๆเพราะดวงดาวหมุนเวียนเปลี่ยนไปตลอดเวลาสรุปคือปีนี้เป็นปีที่คุณสามารถเดิมพันกับโชคชะตาของตัวเองได้แต่ต้องเป็นการเดิมพันที่มาจากความเข้าใจสัญชาตญาณและการรู้จักประมาณตนไม่ใช่การเสี่ยงแบบมุทะลุดุดันแล้วคุณจะเป็นผู้ชนะในเกมแห่งโชคชะตานี้ เอาล่ะค่ะ สำหรับใครที่ฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงเลยครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบ ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมีกำลังใจที่เข้มแข็งสามารถก้าวข้ามทุกบททดสอบที่เข้ามาในปีนี้และคว้าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาครองให้ได้ในท้ายที่สุด ดวงดาวนั้นไม่เคยหยุดนิ่งโชคชะตายังมีเรื่องราวให้เราต้องค้นหาอีกมากมายคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของราศีใดหรือมีเคล็ดลับอะไรเด็ดๆมาฝากกันอีกฝากติดตามไว้ให้ดีแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีค่ะ